ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมานะครับก็คือแจกรหัสแบบฟรีๆนะครับสำหรับรหัสตัวใหม่ที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับ เพราะว่าหลายคนถามถึงรหัสตัวใหม่นะครับ พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ารหัสตัวใหม่นะครับเนาะก็คือพี่ได้มาวันนี้นะครับ ราคาก็โคตรจะถูกเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ วันนี้พี่จะมาแจกให้แบบฟรีๆนะครับ ถ้าคนไหนอยากได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าจะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมวันนี้นะครับเนาะก็เป็นการแจกรหัสนะครับเนาะในเกม Roblox ใน map Fisch นี่นะครับเนาะทุกคนเออก็เป็น map ตกปลาด้วยนะครับที่แบบว่าหลายๆคนถามถึงนะครับเนาะว่าเมื่อไหร่จะมานะครับอยากให้พี่แจกรหัส ดีชีสช็อปมีไก่เบ็ด map Fisch ขายขายราคา หนึ่ง บาทมีครบทุกอย่าง หนึ่ง เบ็ดไปจนถึง ห้า เบ็ดและมีไก่เงินไก่หินไก่ปลาก็มีขายรับฟาร์มทุกอย่างในเกม บริการกด game pass ราคาถูกรับเติม Robux แท้ใครตามหารหัส map Fisch อยู่กดเข้าลิงก์ใต้คลิปพี่มาได้เลย บ้างอะไรประมาณนี้บ้างนะครับเนาะก็จัดไปนะครับเนาะไม่ให้เสียเวลาเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับพี่จะมารีวิวแล้วก็แจกรหัสไปในตัวเลยนะครับ ถ้าคนไหนอยากได้ก็ติดตามในคลิปแล้วกันนะครับ พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับ และกติกาการแจกรหัสนะครับเนาะก็ง่ายแน่นอนนะครับ ทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับ ที่แบบว่าอยากได้นะครับ ทุกคนถ้าอยากได้นะครับ ก็ต้องดูคลิปนี้ให้จบแล้วกันนะครับ ทุกคน เพราะว่าอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่ารหัสนะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับที่แบบว่าในโลกใบนี้ที่จะมีเลยนะครับ แต่พี่หารหัสที่ดีที่สุดนะครับมาแจกให้ทุกคนแบบฟรีๆนะครับ พี่ยอมรับเลยนะครับเนาะว่ารหัสเกม Roblox นะครับเนาะเป็นราคาที่แบบว่าถูกมากๆเลยนะครับเนาะและหาซื้อได้ง่ายมากนะครับ ก็เลยแบบว่าพี่จะได้แจกบ่อยๆหน่อยละกันนะครับช่วงนี้นะครับเนาะก็จัดไปเลยละกันนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของรหัสตัวใหม่นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นรหัสตัวนี้เลยนะครับ เรียกได้ว่ามีเงินติดตัวนะครับเนาะสามล้านเจ็ดแสนเหรียญนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแค่เงินติดตัวนะครับเนาะก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับเนาะสามล้านเจ็ดแสนเหรียญเลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าได้โคตรเยอะแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับเนาะ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของก็คือแบบว่าจะพูดยังไงดีนะครับเนาะเป็นทางด้านของเบ็ดละกันนะครับ ทุกคนก็คืออันนี้เป็นทางด้านของเบ็ดนะครับเนาะที่แบบว่ามีในรหัสนะครับเนาะไม่ใช่ว่ามีแค่นี้ด้วยนะครับ เป็นแค่หน้าแรกนะครับเนาะแล้วก็มีเหยื่อด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่ามีเหยื่อมีเบ็ดนะครับ เท่านี้ก็ออกตกปลาได้แล้วนะครับ และมีเงินติดตัวนะครับเนาะเยอะมากๆพร้อมกับเลเวลอยู่ที่ ห้า ร้อยสี่สิบสาม นะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าเยอะจะจัดกันไปเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยกันนะครับเนาะว่าแต่ละเบ็ดก็มีนะครับเนาะเบ็ดใหม่เบ็ดเก่ามีหมดเลยนะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับเนาะมีทั้งเบ็ดฟรีและเบ็ดเติมเบ็ดหายากก็มีนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือพี่อาจจะแบบว่าให้เห็นเป็นรูปภาพแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้ารีวิวนะครับเนาะพี่จะแบบว่าสลับนะครับเนาะก็คือรหัสไปไม่ได้นะครับเพราะว่าพี่ติดเมลรหัสพี่อยู่นะครับเนาะจำไม่ได้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เลยแบบว่าเอาแบบนี้แล้วกันนะครับเนาะแคปภาพมาให้นะครับเนาะหรือว่าเอาภาพมาให้ดูนะครับได้ของตามนี้แน่นอนนะครับเนาะไม่ต้องกลัวไม่ได้นะครับเนาะได้เบ็ดตามนี้แน่นอนนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นรหัสที่มีเบ็ดเยอะแล้วกันนะครับเนาะกับเงินเยอะแล้วก็เลเวลเยอะแล้วกันนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับในจุดนี้นะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็มีประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับทุกคน พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแต่ละอันนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะสำหรับแต่ละอันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามีแต่สุดๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะแล้วก็มีแต่ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับเนาะแต่ละเบ็ดนะครับเนาะก็เรียกได้ว่ามี story ทั้งนั้นนะครับเนาะแล้วก็มีแต่เบ็ดหายากทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่ามีเบ็ดเยอะนะครับเนาะสำหรับเบ็ดนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าประมาณสิบกว่าคันเลยนะครับเนาะแล้วก็อย่างที่พี่บอกนะครับว่าของติดตัวนะครับเนาะไม่ค่อยมีนะครับก็เรียกได้ว่าจะมีปลานะครับเนาะที่ติดตัวไปบ้างนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นปลาแรอะไรขนาดนั้นนะครับเนาะก็เป็นปลาธรรมดานะครับเนาะแล้วก็มีหินเยอะนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามีหินพิเศษเยอะมากๆเลยนะครับเนาะเอาไว้อัพของอะไรประมาณนี้เยอะมากนะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับว่าสามารถไปอัพต่อได้สามารถไปปั้นต่อได้แน่นอนนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนที่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับเนาะพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็มีตามนี้เลยนะครับทุกคนอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่า หลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับเนาะถามว่ากติกาจะง่ายนะครับเนาะกติกานะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะถ้า คลิปนี้มีคนดู เก้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของรหัสตัวนี้แบบฟรีๆนะครับถามว่ารับยังไงนะครับก็คือรับผ่านคอมเมนต์นะครับพี่จะสุ่มคอมเมนต์แจกนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะคอมเมนต์ยังไงก็ได้หนึ่งคอมเมนต์นะครับถ้าโดนคอมเมนต์ใครรับไปเลยนะครับเนาะถามว่าการสุ่มของพี่เป็นแบบไหนนะครับก็คือพี่จะสุ่มผ่าน เอ ไอ นะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าผู้ติดตามเก่าหรือว่าผู้ติดตามใหม่ของพี่ก็จะมีสิทธิ์ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับเพราะว่าพี่สุ่มผ่าน เอ ไอ นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าพี่ไม่ได้สุ่มเองนะครับเนาะก็คือ เอ ไอ สุ่มให้นะครับโดนใครคนไหนก็เอาไปเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็มีตามนี้เลยนะครับทุกคนอันนี้นะครับก็เป็นเบ็ดทั้งหมดในรหัสนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเกินสิบคันแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่แบบว่าหลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมดีๆนะครับเนาะและกิจกรรมฟรีๆจากพี่นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเป็นการแจกรหัสฟรีๆนะครับพร้อมบอกกติกาไปแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของรหัสนะครับเนาะก็ตามสัญญาเลยนะครับเนาะจะสิ้นสุดนะครับก็เรียกได้ว่า จะสิ้นสุดนะครับเนาะก็คือ สิ้นเดือนนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าอาจจะเป็นวันนี้นะครับเนาะสิ้นเดือนแล้วนะครับทุกคนก็คือแบบว่าเอาแบบนี้แล้วกันนะครับสิ้นสุดเที่ยงคืนแล้วกันนะครับเนาะสิ้นสุดเที่ยงคืนวันนี้แล้วกันนะครับแล้วก็เราจะมาเฉลยผู้โชคดีแล้วก็แจกให้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย